สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ นี่ก็ยกผมอีกเช่นเคยครับ
ผู้ใดเนาะว่า
ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษ
ยามมันถ่ายรีวิวนะซ้ำมันของคนเพิ่นว่า จักมันเว้าอิหยังเรามึง มันเว้าสิผมแต่
นี่ถ่ายไฮดรอลิกครับ มักซิก น้องใหม่ครับ เข้า2คันวันนี้ กวา12ซูเปอร์นอกครับ เปลี่ยน roller คันนี้ก็ นี่ครับถ่ายไฮดรอลิกเหมือนเดิม ตามสูตรฉบับของอาจารย์ใหญ่ ไม่ถ่ายไม่ขับครับ ต้องถ่าย
อาจารย์เล็กเนี่ย
อาจารย์เล็กวะ
อาจารย์เล็ก
<laughs> ดูครับปั๊มนี่โอ้สวยมากเลย แห้งมากนะครับ ดูยังดำอยู่เลย เดี๋ยว
อาจารย์โจ้รออยู่ตรงนี้นะครับ อาจารย์โจ้รู้เรื่องไหน
นั่นก็เอาฟองน้ำครับ ล้างเศษสนิมเศษทุกอย่าง ไม่ล้างไม่ได้ครับ
เจ้าได้ระบอไอ้ดากปั๊มไหม ดากปั๊มเจ้า ตูดปั๊ม
มันโมเรื่องกันเลยอยู่ห่ะ หาเบิ่งอยู่ห่ะ
ฮัลโหลครับ
มีไปแท็กหัก2ใบครับ แล้วก็มี roller แตก
บ่ทันได้
คันนี้
บ่ทันรู้เรื่องกัน
1 2
โทรมา
3ลูก
โทรไปหาพี่ก่อนหน่อยวะ
นะล้อนำผมซื้อเบิกมาไว้ครับ2ลูก
เท่าไหร่120
เบิกใหม่แล้วครับ จบไป นี่ก็เช็ค roller ครับ จานโจ้ roller ซิ่ง
รู้เลือดแตก
<laughs> แตก
โจ้รู้เลือดแตก
แตกก็แตกร้ายหมดเลยเว้ย
แตกสักกูเมื่อยเลยวันนี้
แตกลายแบบนี้เลย
เช็คเต็มร้อยครับ ไม่ร้อยไม่ออกงาน
ร้อยอะไรครับร้อยวัน
<laughs> ร้อยวัน
โอ้ยโหดเด้อ สนิมขาแห้งเว้ย
นี่ครับ ลูกพี่ไงอยากได้รถไปเฮ็ดงานครับ
ทำเองเลย
ทำเองครับ ถ้าเร่งแต่ปากก็ได้แต่ปากครับ อยากได้ต้องลงมือทำครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าคนทำมันเป็นยังไงครับ <laughs> บอกลมไม่เหลือหมูมา
หืม
ย้อนจระบี้แล้วก็บอกลมยิงดีกว่า
โจเราบอกลมมา
เออ
โจโจ บอกลม
ใครก็แก๊กอยู่
อย่าเห็นเล่นนะ
มัน <laughs> จะบ่เลี้ยวได้ครั้งนี่
อืม นาน ฮะ อืม
ตัวนี้เขาไม่ได้เรียก roller ธรรมดานะครับ อดีตเคยเป็นครับ <laughs> อดีตเคยเป็น roller
ยกพลิกมาให้แน่จ้ะนะ โอ้ยแต่กระแตค่าโคตรด้วย ได้แล้ว
นี่ครับ นี่ก็
พลิกมา
อดีตเคยเป็น roller ครับนี่
เอา
เมื่อกี้นี่ใหญ่มากเมตร 25มั้งนี่ นี่ครับ ซื้อมาแล้วสลักก็ซื้อมา อะไรก็ซื้อมา ข้างในก็รื้อครับเตรียมทำความสะอาด อีหยังบ่มี เนี่ยเดี๋ยวไปได้อยู่ไสมา ไปได้อยู่ไสมา
เอาตัวนั้นเลยพี่ ตัวนี้ตัวถามตัวหน่อยตัวก็บ่มี
มันสิเข้าได้บ่บัดนี้
โอ้โหนี่ตัวหน่อยเดียวเท่านั้นล่ะ
หาจำปีเอาเบอร์อันนั้นมาติดเก่ามา
ขายเลยเอาบอกลมยิงดีกว่าเวลาคันรวมนะ
เร็ว
ปืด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 เลย
โอ้ยก็บอกเว้ย เก็บไปเอาเว้ยน่ะ
<laughs> ละทีหลังอย่าสั่ง
หาบอกลง
เอาเก็บอะไร
แม่ในกองที่เงินหรอบอก
อยู่ในกองแถวนั้นละ นี่ก็ลาวเลดครับใส่มาร์กซิก เห็นบ่ เอ้าไปใส่ได้ มันหนึ่งก็ใส่อยู่ นี่ครับ roller ไฮดรอลิก ตัวนี้ก็เก็บเป็นอนุสรณ์ครับเป็นที่ระลึก อะไร10 ล้อ แมนบ่ ต้องเปิดเบิ่งเดียวแมนอยู่ดอกเออนั่นแหละ นั่นละเอาไปเลย ก็ถือไปได้โต๊ะบอกลมก็แล้วตัวอาจารย์
มามาซอยกัน
ของเจ้า EX 220
ขีดสอง
120ขีด2
ขีดสาม
เออขีด3
สร้างรถโทรมา
เออไอ้วาล์วตัวนั้นบอดี
โอ้ยนั่นสิก็บ่ว่ากันเลย
ขอบสุดๆสุดๆมันบ่สุด
อันไพ่ที่เจ้าคือ ร้อย
ไฮดรอลิกนี่ถ่ายทิ้งเลยนะครับ ไม่ใช่ครับ
จังหวะเนี่ยครับเพิ่นซื้อมาคือกัน
เดี๋ยวรีวิวดู Mark Six ครับ Mark Six เพื่อนๆยังไม่ได้เห็นนะ ชุดข้างใน นี่ครับ นี่ก็จะรื้อออกล้างครับ
ใส่บอกบ่
เป็นได้ครับสบายดี
แพรก็แห้งกิ๊กเลย ไม่มีรั่วซึมคันนี้ สุดยอด ภายในก็เหลือเช็ดล้างครับ เช็ดล้างทำความสะอาดก็ดูดีแล้ว ให้ดูช่วงล่าง ไป ไป อ้วนเอ้ยอ้วน ไหนไหนดูฟันสิ <laughs> ครับเข้าใหม่ใครสนใจคันไหนก็เข้ามาครับ คันนี้1.6 ล้านครับ ไป12นอกครับ 11,000 ชั่วโมง
มันรวมบ่
เออยังว่า20มันรถหนอก
หัว
นี่อย่าง
เบอร์20มันมีอยู่บ่
มีแล้วเนาะ
บล็อกดิ ลูกบล็อกข้างในไหมเบอร์20น่ะ
มีนะ
มี
โอ้บักโจมันบอกเบอร์20กูอยากเชื่อว่ะรถนอก
มันรถหนอกแต่บ่อันนั้นบ่ยังบ่13เว้ย
บ่นั่นน่ะ
เออ นอกแท้เนาะ
นอกแต่
นอกแท้
เฟรมมันหนา เหลือบักคนขับนอนบ่มาเนาะ
นี่คน
ฮะ
ต้องขับคนไหนตะชี้
บ่อันนี้ซี่มันบ่โอ้ผู้ใดสองคนใดผู้นั้นได้ขับคันนั้น
เนี่ย
โอ้เขาทาอยู่กัน
เอ้าโจ
เนี่ยจะบ่ดามตัวมานำ
ดามต่ออยู่ใส่วะ
โอ้
บ่เห็นได้อยู่หั่น
ต้องเว้นหยังดอกมื้อนี้ เปลี่ยนเฟิร์มนี่ครับ เลย สวยงามครับ เช็คเปลี่ยน roller ใหม่สองข้างเลยนะ ช่วงล่างเช็คไปเต็มเลยครับ พร้อมใช้แน่นอน ใครได้ไปไม่ผิดหวังครับคันนี้ ระบบขับนิ่มมากนะ ระบบนอกยังอยู่ครบเต็ม นี่ก็จะไปดัดเล่าเลดมาใส่ครับนี่
เอ้าตามบ่เห็นอีหลีเด้
ดำต่อน่ะ ว้าย
บ่ได้บ่เล่น
ในล้างเครื่องมือกูมีบ่ ล้างเครื่องมือไหม
อืม
จะไปใช้เหรอนะ
โจเอาไปติมซ้าย
อ่ะในคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ